เอามาดูตัวแรกนะครับมาเบิ่งตัวแรกพี่น้องครับเอาตัวนี้เสียตัวนี้เป็นลูกตัวไหน
ตัวนี้เป็นลูกแจ็คพอตร้อยล้าน
ลูกแจ็คพอตร้อยล้าน อ่าตอนนี้สถานะเป็นยังไง
เพิ่งผสมไปครับ
ได้ได้กี่วัน
เพิ่งผสมไปได้หนึ่งรอบแต่ยังไม่ได้ตรวจท้อง
ยี่สิบ ยี่สิบแปดวัน
ยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบเจ็ดวัน
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดวันนะครับ ผสมตัวไหนครับ
ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง แยกเพศ
แยกเพศอย่างดีเลยลูกแรกท้องแรก
ครับ ครับ
อ๋อลูกแจ็คพอตร้อยล้านครับพี่น้องครับ สีสันสดใสครับ เข้มเลยพุ่นเบิ้งไทย เบิ้งไทยโดงโดงใหญ่ๆราคาราคาเปิดตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าครับตัวนี้เอา ราคาเปิดห้าหมื่นเก้าครับพี่น้องครับนี่จังต่อร่องกันได้เด้อตัวนี้ราคาเปิดห้าหมื่นเก้า ทองผ่านรอบแรกได้ยี่สิบเอ็ดมือทอง เค เอฟ สามหนึ่งแต่ว่าโตเราเป็นลูกแจ็คพอตร้อยล้านนะครับพี่น้องครับเอาเบิ้งตัวต่อไปครับเสีย เอามาดูตัวต่อไปตัวนี้ครับเป็นลูกตัวไหนครับเสีย
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
ตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง อ่า อันนี้แม่สาวเหมือนกัน
แม่สาวครับ รอผสม
อ๋อแม่สาวตัวนี้เป็นลูกกระทบเนาะ
ครับรอผสม
เป็นลูกกระทบตอนนี้ ผสมยัง
รอผสมครับ
รอผสม
ครับ
อ้าวรอผสมพี่น้องอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุได้ สองปี
สองปีแล้วเป็นสัตว์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
รอผสมอย่างเดียวสูงร้อยหกสิบประมาณนั้นเนาะ
ครับ
โอ้โหตัวนี้ ตัวนี้ราคาเปิดอยู่เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้าเอา ลูก เค เอฟ สามหนึ่งสูงร้อยหกสิบพี่น้องครับเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยตัวนี้ หน้าตาดีตนโตยาวสมุดนะครับเปิดอยู่หกหมื่นกับเก้าพันนะครับพี่น้องนี่ เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับสวยๆตัวนี้ประมาณร้อยหกสิบนะครับพี่น้องความสูงผุด โอ้โห นี่สุดจอดเลยตัวนี้นะครับเอา ดูตัวต่อไปครับเสียดูตัวต่อไป เออตัวนี้เรา
สี่หมื่นห้า เฮ้ย
เราเปิดสามหมื่นเจ็ดตัวนี้เลย
สามหมื่นเจ็ด
เออสามหมื่นเจ็ดตัวนี้ เอาเอาดูตัวนี้ตัวนี้เป็นลูกตัวไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกของ อเมริกันบราห์มันเจ็ดเจ็ดเก้า
อเมริกันบามันเจ็ดเจ็ดเก้านะครับได้ยักเดือนละครับอายุ
อายุได้สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนครับพี่น้องครับนี่สวยเลยนะครับ อ่าราคาเปิดครับตัวนี้
สามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นกับเจ็ดพันนะครับนี่
ครับ
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับพี่น้องครับเบิ้งไทยครับพี่น้องเบิ้งต้นโตเบิ้งสมุดนะครับเขาทำให้เรียบร้อย
ครับ
ใช่ไหมครับโอ้ยพี่น้องครับเบิ้งไทยเบิ้งไทยพูดละ พูดละเบิ้งไทยเบิ้งความเชื่อง เบิ้งความสมุด ตัวนี้สามหมื่นเจ็ด
ครับ
เออสามหมื่นเจ็ดครับนี่พี่น้องเป็นราคาเปิดเด้ออยากได้ก็ใส่กันยังต่อรองกันได้นิดๆนะครับพี่น้องครับนี่เอา เอาไปดูตัวต่อไปครับเสี่ยดูตัวต่อไปนะครับ อ้าวดูตัวนี้ครับดูตัวนี้ตัวนี้เป็นลูกตัวไหนครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ตัวนี้เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง อายุครับ
อายุสิบสี่เดือน
สิบสี่เดือน
ครับ
เอกสารใบหลอดครบทุกตัวเลย
ครับ
อันนี้ก็มีเนาะ
ครับ
อ๋อแม่แกเป็นสายไหนนี่
แม่ก็เป็นสาย เค เอฟ
อ๋อนี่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 
นี่ครับ
โอ้หนุ่มแม่ แม่เธอเลยได้บักใหญ่คือกันพี่น้องครับนี่ ลูกเป็น เค เอฟ สไตล์ เค เอฟ สีออกบ่บ่ค่อยบ่ค่อยจ้าสีสีบ่เข้มสีออกเหลืองๆนวลๆแล้วตาโตแล้วตาแม่นะครับ ตัวนี้ราคาครับเสี่ย
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้านะครับตัวนี้เปิดอยู่สี่หมื่นห้าเบื้องท้ายครับพี่น้อง เบื้องท้ายเบื้องต้นโตเบื้องความสมุดนะครับเบื้องหน้าเขานี่ หัวลุ่นหลุนทุกโตครับพี่น้องครับอ้าว นี่ เปิดหมดแล้วใช่ไหมเสี่ย
ครับ
อ้าวนี่แหละครับพี่น้องครับสนใจก็ยังทักอ่าผมติดแปะเบอร์ไว้จะติดต่อสอบถามเขามานะครับนี่คือราคาที่เขาเปิดเมื่อนี้ ขอบคุณเสี่ยนะครับแถวโอกาสนะให้พะเลาะกับ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันทั่วประเทศขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ